ครับ สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับผมโยเว้ยกับเกม Line Rangers ครับ ก็หลังจากห่างหายกันไม่นานสำหรับเกมนี้นะครับ Line Rangers นะครับ ก็วันนี้เรากลับมาทำคลิปแรกในส่วนของปีนี้นะครับสำหรับเกม Line Rangers กันนะครับ ก็เนื่องด้วยจากว่าผม ได้มีการ เลิกเล่นไปสักระยะหนึ่งประมาณเกือบปีนะครับ ในส่วนของเกม Line Rangers นะครับ ก็เนื่องด้วยจากว่าโทรศัพท์เครื่องเก่ามันเป็น Android ตอนที่อัปเดตใหม่ไม่สามารถที่จะเล่นได้นะครับ ก็ตอนนี้เปลี่ยนโทรศัพท์ นะครับ ก็เลยกลับมาโหลดใหม่ประมาณเดือนกว่าๆแล้ว ซึ่ง ตอนนี้ผมเลยตัดสินใจทำคลิปนะครับ เนื่องด้วยจากว่ามันมีแคมเปญนะครับ ฉลอง สิบจุดห้า ปีของเกม Line Rangers ซึ่งมันแจกตัวละครค่อนข้างที่เยอะรวมถึง กิจกรรมนี้มันแจก กบแดงแปดกบแดงเก้าดาวด้วยนะครับ ทั้งหมดสามตัวในกิจกรรมรวมถึงเกียร์ ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูแล้วกันนะครับ ว่ามีกิจกรรมแพ็กเกจอีเวนต์ฉลองมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแพ็กเกจแนะนำต่างๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ruby ต่างๆ ตัวกาชาต่างๆนะครับ ในตัวเกมนะครับ ก็ไม่ได้แพงเหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับ ก็ตัวละครในเดือนนี้ก็มีอยู่ประมาณสามตัวนะครับ ในส่วนของธีมแบบคาวบอย ส่วนเรื่องกิจกรรมนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำเป็นส่วนๆไปแล้วกันนะครับ ก็กิจกรรมสำหรับเดือนนี้มันมี เยอะแยะมากมายเลย อ่ะ เริ่มต้นจากในส่วนแรกเป็นในส่วนการจับ อย่างที่บอกอยู่แล้วนะครับ ในทุกๆเดือนมันจะมีตัวที่จะสามารถรางวัลพิเศษที่เราสามารถเปิดลุ้นได้นะครับ ในส่วนของ mission ว่าเราทำไปเท่าไหร่แล้วนะครับ สำหรับของรางวัลต่างๆที่เราเปิดในแต่ละวันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ รอครบชั่วโมงนะครับ พยายามเปิดให้มันครบรอบมัน ครั้งละสิบสองชั่วโมงนะครับ มันจะถัวกันก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะได้สองตัวนะ แต่เราต้องพยายามตั้งเวลานะครับ ก็สำหรับตัว Ranger นะครับ ผมยังเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้ไม่ได้มีอะไรอัปเดตมากมายสำหรับตัว Ranger ใหม่นะครับ ก็ ในส่วนของ บ้านร้านค้านะครับ ตรงนี้สำหรับเดือนนี้มีเฉพาะเดือนนี้เท่านั้นนะครับ เน้นย้ำนะครับ ก็ในส่วนนี้เป็นในส่วนของ ร้านนะครับที่แจกมากมายนะครับ ในส่วนของกิจกรรมของเดือนกันยายนนะครับ ก็อย่างที่บอกอันเนี้ย มีแน่นอนนะครับ ในส่วนผ้าพันคอ สิบจุดห้า ปีนะครับ เครื่องประดับแปดดาวของผ้าพันคอ Ranger นะครับ ก็อันเนี้ย ได้หนึ่งครั้งนะครับ ซื้อได้หนึ่งครั้งนะ เฉพาะซื้อได้หนึ่งครั้งนะครับ สามร้อย เหรียญนะครับ ก็แล้วก็กบ เก้า ดาวนะครับซุปเปอร์เดียวนาดเก้าดาว ก็สามารถซื้อได้หนึ่งครั้งเช่นเดียวครับ สามร้อย สามร้อย เท่ากันนะครับ มูลค่า สามร้อย เท่ากัน ไม่ว่าเป็นตัวต่างๆนะครับ มากมายรวมถึง รูบี้ หนึ่งร้อย นะครับ ซื้อได้สามครั้งนะ เท่ากับเราจะได้ประมาณ สามร้อย รูบี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะจัดซื้อตอนนี้ ในส่วนของเหรียญผมมีอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ก็เหรียญหามาจากไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันว่าเหรียญมัน เอามาจากตรงไหนนะครับ ก็ในส่วนของเหรียญเราเข้าร่วมกิจกรรมตาม ที่เขากำหนดมานะครับ มันก็จะมีประมาณนี้ภารกิจกิจกรรมนะครับ ก็ในแต่ละวันนะครับ ก็จะมีตรงนี้เนาะภารกิจเสร็จสิ้นนะครับ มันจะได้ประมาณวันละ ห้าสิบ ชิ้นนะครับ ห้าสิบ ชิ้นเล่น stage ต่างๆ แล้วมันจะรวมถึงได้ตั๋วที่จะไปจับกาชาในส่วนของตัวอีเวนต์ด้วยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทุกคนลองเล่นกันนะครับ ก็แล้วก็พอเสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของ เจ้าตัวเหรียญนะมันจะอยู่ในนี้ด้วยนะครับ ก็มันก็จะมีในส่วนของเราจับกาชาเมื่อกี้ที่เขาแจกมากาชาอีเวนต์นะครับ ก็มันจะให้ จับกาชาหนึ่งครั้งนะครับ ได้รับ หนึ่งล้าน เหรียญทองนะครับ จับกาชาสองครั้งนะครับ ก็จะได้ ดาวอีกห้าสิบชิ้นนะครับ ก็จับกาชาทั้งหมดห้าครั้งก็จะได้สองร้อยขนนก จับกาชาเจ็ดครั้งจะได้ ห้าสิบชิ้นนะครับสำหรับเหรียญนะครับ จับกาชาสิบครั้งจะได้ เพชรม่วงทั้งหมด สองพัน นะครับ จับกาชาสิบห้าครั้งได้หนึ่งร้อยนะครับ จับกาชายี่สิบครั้งได้ สามพัน เหรียญม่วง แล้วก็จับกาชายี่สิบห้าครั้งได้ เหรียญ หนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็จับกาชาสามสิบครั้งได้ห้าตั๋วนะครับ จับกาชาสามสิบห้าครั้งได้หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ จับกาชายี่สิบครั้งอันนี้ได้ในส่วนของตัวย่อยที่จะเอาไปผลิตเลไอตัวซูเปอร์เรียวนาดของเรานะครับไล่ตั้งแต่ กี่ดาวก็ตามนะครับ จนถึงเก้าดาว hyper นะครับ ไม่แปดดาว hyper นะครับ แล้วก็จับกาชาสี่สิบห้าครั้งนี่เราจะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบชิ้นเลยนะครับสำหรับเหรียญ เหรียญทองนะครับ ก็ดาวที่เราใช้ไปจับในส่วนของแลกเปลี่ยนนะครับ รวมถึง สุ่ม กาชาถึงหกสิบครั้งเราจะได้สองร้อยนะครับ แล้วก็ที่ข้ามไปนะครับห้าสิบครั้งจะได้ซูเปอร์รีโอนาแปดดาวหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็จับเจ็ดสิบครั้งจะได้ ตัวกาชานะครับสิบใบนะครับ แล้วก็ จับแปดสิบจะได้สองร้อยเหรียญนะครับ ก็ จับ เก้าสิบสุ่มไปเก้าสิบจะได้ซูเปอร์ อันต้านะครับ อันต้า เรียวนาดแปดดาวนะครับอีกหนึ่งชิ้นนะครับก็แล้วก็ กรุณานะครับ เลือกกิลเพื่อเข้าร่วมนะครับก็รับ อันนี้นะครับแล้วก็มาหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ครั้งจะได้สี่ร้อยชิ้นนะครับก็เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดู ส่วนเป้าหมายสูงสุดนะครับก็จะเป็นกบ เก้าดาวนะครับก็นี้จะเป็น hyper และ hyper จับหนึ่งร้อยสิบนะครับแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบ จะเป็นในส่วนสี่ร้อยชิ้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายหนึ่งร้อยสามสิบนะครับก็จะเป็นในส่วนของ กบ นะครับซูเปอร์เรียวนาดเก้าดาวนะครับที่เราจะได้รับกันนะครับเดี๋ยวเราตอนนี้ ผมมีอยู่เท่าไหร่กาชานะ ตอนนี้เราได้เจ็ดสิบเราได้ได้เก้าสิบสามนะครับ เก้าสิบสาม เก้าสิบสามตอนนี้ผมมีอยู่ ยี่สิบห้ายังไม่ถึงนะครับยังขาดอีกประมาณสิบใบเนาะ ก็ เดี๋ยวเราจะไปแลกเปลี่ยนก่อนละกันที่มีอยู่นะครับก็เพื่อที่จะ ได้ ของมาใช้งานกันนะครับก็ อันนี้ผมน่าจะไม่มีละสำหรับกาชาก็ยังรอ ตัวกาชาก็ยังรอ รออยู่นะครับ ว่า เดี๋ยวเรามาแลกกันก่อนละกันนะครับก็เดี๋ยวผมจะแลกในส่วนของผ้าพันนะครับซื้อไปเลย นะครับเรียบร้อยแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็จะซื้อกบนะครับ เก้าดาว อ่าครับสำหรับเดือนนี้นะครับเก้าดาวคราวนี้ เจ้ารูบี้อ่ะเราสามารถซื้อได้ สามครั้งนะครับก็เรียบร้อยแล้วหนึ่งนะ แป๊บนึงนะครับ อ่า มันจะขึ้น สาม หนึ่งทับสามนะครับเรายังได้อีก สองรอบ อ่าคราวนี้รูบี้เราก็จะเยอะขึ้นนะครับสำหรับเดือนนี้คุ้มจริงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ เล่น เกม Line Rangers สำหรับอีเวนต์เดือนนี้นะครับก็ตอนนี้รูบี้ผมมีอยู่ เก้าพันสองร้อยสิบ นะครับก็ส่วนไอ้ ทองนะครับดาวดาวทองเหลืออยู่สามร้อยนะครับถ้ายังไม่เก็บนู่นอยู่ผมก็คิดว่ายังเยอะอยู่นะครับ ก็ ปุ๊บ อ่าอันนี้เป็นกิจกรรมอีเวนต์ต่างๆนะครับก็ อ่าเรียบร้อยแล้วตอนนี้ เสร็จจากนั้นนะครับก็เดี๋ยวมาดูเกียร์กันหน่อยละกันว่ามันมีค่าเกียร์ยังไงบ้างนะครับก็เดี๋ยวผมเข้าไปดูให้นะครับ สำหรับเกียร์ช่องนี้เป็นอยู่ในอะไร ล่าสุด อ่า อยู่ในส่วนของ อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ตกแต่งนะครับ ก็เป็นอยู่ในช่องท้าย เดี๋ยวผมขอล็อกไว้ก่อนละกันนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างอ่ะ ค่าใช้จ่ายแร่นะครับ ลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อัตราการแม่นยำเหมือนทักษะตั้ง skill นะครับ ก็ส่วนใน skill เสริมก็จะเป็นธาตุในส่วนของธาตุน้ำนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ skill ในส่วนพิเศษนี้นะครับ ก็ ต้องเหมาะกับธาตุธาตุธาตุน้ำเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวต้องไปดูครับ Ranger ที่เหมาะ เป็น Ranger ประเภทไหนนะครับ ก็จะเป็น ตามนี้นะครับ ขึ้นตามนี้ที่ใช้ได้ ก็ สมมุติว่าเลือก Ranger มานะครับ ก็จะต้องเอาไปแทน ในส่วนนี้นะครับ อืม ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนกบเก้าดาว ที่เราได้มานะครับ เราเข้าไปดูทีมกันแล้วกันนะครับ กบเก้าดาวดู ทีม อืม ครับ ปึ๊บ ทีม Ranger นะครับ ก็อันนี้เป็นกบเก้าดาว อ่า เราล็อกไว้ก่อน ตอนนี้ผมมีกบเก้าดาว กบเก้าดาวกี่ตัว เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ กบเก้าดาว อ่า ไม่มีชนิด อ่า โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ก็มีสี่ มีสี่ตัวสามารถทำ Ranger max ได้แล้ว หนึ่งตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนแล้วกัน ส่วน ที่จะได้เพิ่มนะครับ อยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ก็ มันมีตรงนี้อีกอันนะครับ สำหรับอีเวนต์พิเศษนะครับ ที่เรา ที่เรา อ๋อ เดี๋ยวผมเข้าผิด มันจะมี ตรงนี้นะครับ อ่ะ โทษ เข้าผิดอีกแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืม อีเวนต์ มันต้องเข้าตรงอีเวนต์ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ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  ผมลืม อ่า pop-up เดี๋ยว pop-up เป็นอัพตัวประกาศนะครับ อ่ะ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีเข้าร่วมอีเวนต์สำหรับประจำวันนะครับ จะมีในวันที่ วันที่ นี้นะครับ วันที่ ยี่สิบ เราจะรับ ซุปเปอร์เรโอนาร์ดเก้าดาว หนึ่งตัวนะครับ ก็อย่าลืมไป login กันแล้วกันครับ ยังมีเวลาเหลือนะครับ ก็ ยังไง ผมคิดว่าเดือนนี้เขาแจกแน่นอนนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ที่ได้มาก็เมื่อกี้เข้าไปดูแล้วนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นในส่วนของ ร้านค้า แล้วก็อีเวนท์ที่เราจะต้องทำกิจกรรมสะสมไอ้ตัว ไอตัว ดาวที่สะสมในนี้นะครับ ให้มันได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนกบ ตัวนี้ซูเปอร์เรียวนานะครับ เก้า ดาวที่เราจะต้องพยายามค้นหาให้มันได้นะครับ ก็อยู่ที่นี่แล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมยังขาดอีกประมาณ สามสิบสี่ ใบนะครับ ในการจับอีก สามสิบสี่ ครั้งนะครับ เพื่อได้รับ กบ เก้า ดาวนะครับ ก็ที่เหลือก็ เป็นในส่วนการเก็บรันในส่วนของ รูบี้แล้วกัน เดือนนี้เราได้ รูบี้แน่นอนเยอะมากๆนะครับ รวมถึงตรงนี้ด้วย นะครับ ในส่วนบิงโกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสุ่มให้เพื่อนๆดูแล้วกัน ในส่วนบิงโกนะครับ ก็มีแจก หนึ่งร้อยห้าสิบ อยู่แล้วนะครับ ก็ วิธีการสุ่มเราก็พยายามสะสมให้ครบ มันก็ได้บิงโกนี้นะครับ หนึ่งครั้ง นะครับ แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆ อ่า นี้เราได้กาชาหนึ่งใบนะครับ ตัวกาชาหนึ่งใบ ช่วงแรกๆมันจะไม่ซ้ำ อันนี้ซ้ำแล้ว โอเค ไม่เป็นไร นะครับ เราก็สุ่มไปใหม่ อ่า อันนี้ได้ ด็อกเตอร์เลียวนาร์ดมานะครับ ก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่า พยายามช่วงแรกอย่าให้ซ้ำ นะครับ ก็จับประมาณนี้ อ่า โอเค เดี๋ยวเราได้แถวหนึ่งเมื่อไหร่ มันจะคูณให้ในรอบแรกนะครับ เราจะได้ เขาเรียกอะไรอ่ะ จะได้ จะได้เนี่ย จะได้รูบี้ห้าสิบรูบี้ อ่า โอ้โห เมื่อกี้เหมือนจะมาละ อ่า ได้กบแปดดาวหนึ่งตัวนะครับ กบแดง อ่า โอเค ปึ๊บ ซ้ำอีกแล้ว อันนี้มันรีวิวประจำวันได้ประมาณ ประมาณ <coughs> สามครั้งนะครับ ก็เป็นกิจกรรมนะครับ ในการโฆษณานะครับ ก็เราสามารถเหมือนว่าสามารถเบิ้ลได้อีกรอบนึงนะ ก็ลอง ลองสุ่มกันแล้วกันว่าใครจะมีโชคกันขนาดไหนนะครับ ก็ สล็อตก็อย่างที่บอกอะ่ะ มันสำหรับเดือนที่แล้วผมเคยเล่นมา มันจะแจก ประมาณใบทองตั๋วทองที่เราสามารถเลือกช่องได้ที่เราจะใช้สล็อตนะครับ มันจะได้ครบ อ่า อันนี้เขาจะเปลี่ยนเพิ่มนะครับ ก็เป็นช่องที่เรายังไม่ได้เนาะ อ่า เนี่ยเหมือนเดิมอีกแล้ว มันก็จะเป็นโฆษณาอีก อืม ก็โฆษณานานอยู่นะ ผมมองค่อนข้างที่นานอยู่ เดี๋ยวผม หยุดให้ก่อนละกัน อ่ะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมคร่าวๆ มันซ้ำ มันซ้ำเดิมเยอะนะครับ ก็ อืม โอเคตอนนี้ยังไม่มีดวง เก็บไปสิบเก้าละ ตัวอีกแล้วเห็นไหมครับ อ่า โอเค ลุ้นอยู่ ซ้ำนะครับ ซ้ำเราก็จะฟรีอ่ะคือเวลามันจะเต็มกระดานแล้วมันก็จะซ้ำนะครับ เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ โอเคได้ตั๋วสามนะครับ ขออีกแถวนึงอ่ะ โอ้โหซ้ำอีกแล้ว ไม่เป็นไร โอเคนี่ไม่ซ้ำนะครับ อ่าได้ ได้แล้วครับก็อันนี้เราได้แล้วหนึ่งห้าร้อยร้อยห้า ร้อยห้าสิบ ruby นะครับก็อันนี้เป็นที่เราได้แล้วนะ ร้อยห้าสิบ ruby แล้วก็ตอนนี้ ruby ผมก็จะประมาณ เก้าพันสามร้อยหกสิบ นะครับในการหา ruby ของวันนี้นะครับก็เกมประมาณนี้นะครับก็มีอีเวนต์หนึ่งที่เราสามารถหา ruby ได้นะครับก็เขาวงกตนะครับเดี๋ยวผมจะเข้ามา อธิบายสำหรับเขาวงกตนะครับวิธีการเล่นนะครับก็เดี๋ยวผมเข้าไปดูแล้วกันวิธีการเล่นมันก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับเขาวงกตนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับก็สำหรับคลิปนี้ยังไงโยโว้ยต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับกับ เพื่อน ที่เคยติดตามในส่วนของเกม Line Rangers มาตั้งแต่ต้นนะครับก็ยังไงฝากชมคลิปนี้แล้วยังไงฝากกดไลค์ให้โยโว้ยหน่อยละกันครับก็ตอนนี้โยโว้ยทำคลิปหลากหลายสไตล์นะครับก็มีทั้งรายการผีนะครับก็รายการของลูกผมบ้างนะครับแล้วก็รายการเกม Line Rangers นะครับที่รวมๆมันอยู่นะครับก็จะมีไลฟ์สไตล์หลายๆอย่างนะครับก็ยังไงฝากเข้ามาชมก็ฝากให้กำลังใจในส่วนของโยโว้ยด้วยนะครับก็ ไม่ทำคลิป เกม Line Rangers ค่อนข้างนานยังไงก็ฝากทุกคนด้วยแล้วกันนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับโยโว้ยด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ในส่วนของ โยโว้ยด้วยนะครับก็ยังไงฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจกันใต้คลิปนี้ได้นะครับก็ถ้าใครต้องการให้ทำคลิปแนวไหนก็คอมเมนต์มาใต้คลิปหรือว่าอยากรู้อะไรนะครับว่า หา ruby ยังไงนะครับก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้ถึงมีขนาดนี้ตอนนี้ผมไม่มีการเติมนะครับก็เก็บมาล้วนๆนะครับสำหรับ Ranger ในส่วนเกม Line Rangers สำหรับคลิปนี้โยต้องขอกลับลาไปก่อนนะครับก็สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ